สวัสดีค่ะ Freya นะคะ วันนี้ Freya จะมาสอนทำขวดกากเพชรนะคะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ น้ำประมาณนี้เลยนะคะ ขวดโหล ปากกาเมจิก2แท่งค่ะ กับกากเพชร กากเพชรกี่อันก็ได้นะคะ กาวที่เราวางใจ สุดท้ายหูแมวเหมียว ขั้นตอนที่1เปิดฝาขวดและพลิกลงไปแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนที่2เปิดปากกาเมจิกออกมา แล้วก็วาดภาพลงไปตรงนี้เลยนะคะ วาดเป็นตาก่อนนะคะ วาดจมูกน้อยๆของเขาค่ะ แล้วก็ ยิ้มกว้างๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็วาดหนวดลงไปนะคะ แมวเหมียว เสร็จแล้วนะคะ
ใส่น้ำ
ใส่น้ำลงไปค่ะ
ค่อยๆนะคะ
ต้องค่อยๆนะคะ
ให้ป้าช่วย ไม่มีช่องว่างหน่อย
โอเคค่ะ
ชอบครับ
ได้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะใส่กากเพชรค่ะกากเพชรแบบนี้ต้องให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ
มาช่วยหน่อย
เสร็จแล้วนะคะ เอาอีกด้านหนึ่งก็ได้นะคะ
ปิดฝาก่อน
ถ้ามีสองด้านก็ใส่สองด้านก็ได้นะคะ แต่ว่าพี่จะใส่หนึ่งด้านพอค่ะ จากนั้นนะคะ ปิดฝาให้แน่นเพื่อให้รู้ว่าน้ำจะไม่รั่วออกมานะคะ การตกแต่งครั้งสุดท้าย หูแมวเหมียว หากเอานำกาวที่เราวางใจนะคะ ออกมา แล้วก็ นี่เลย ติดในปากกา นี่เลยนะคะได้หูข้างหนึ่งแล้ว ของแมวเหมียวนะคะ
แมวเหมียวอยู่
แล้วก็อีกข้างหนึ่งของหูแมวเหมียวนะคะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราติดใหม่นะคะ แล้วก็รอให้กาวแห้งค่ะ รอให้กาวแห้งนะคะ เสร็จแล้วค่ะตอนที่พี่นะคะโมโหค่ะพี่ก็จะหยิบขวดอันนี้ขึ้นมาแล้วก็เขย่าแบบนี้เลยค่ะ เขย่าแบบนี้เลยค่ะ ก็จะได้เป็น แมวเหมียวแล้วก็ได้เป็นน้ำกากเพชรแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะบ๊ายบาย